ผีตาโขนของเรานะคะกว่าหนึ่งพันตัวค่ะ มาอยู่ด้านหน้าเวทีพิธีเปิดได้เลยนะคะ เราจะมีวาดลวดลายมาโชว์ความเป็นผีตาโขนโชว์ความเป็นอัตลักษณ์นะคะของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยของเราค่ะ
ครับก็เรียกว่านี่แค่บางส่วนนะครับกลุ่มบรรดาผีตาโขนเรามีทั้งหมด ห้าสิบ กว่ากลุ่มในอำเภอด่านซ้ายนะครับแต่ละกลุ่มนะครับมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อรวมๆแล้วเป็นพันตัว
ถูกต้องแล้วค่ะนอกเหนือจากอำเภอด่านซ้ายแล้ว ยังมีอำเภออื่นๆนะคะในจังหวัดเลยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่แต่งกายเป็นผีตาโขนมาด้วยนะคะ
โอเคนะครับสุดยอดเลยยินดีต้อนรับนะครับบรรดาผีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผีต่างถิ่นผีนอกพื้นที่นะครับแล้วก็ผีต่างๆที่มาร่วมในปีนี้นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ตอนนี้เชิญชวนได้เลยนะคะสำหรับผีตาโขนของเราทุกตัวเลยนะคะ ตอนนี้ใครที่อยากจะมาร่วมสนุกนะคะกับผีตาโขนของเราค่ะเชิญได้เลยนะคะ
การท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะบันทึกภาพแล้วนะครับเราก็เปิดเพลงของเอกสดอนอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนที่จะเข้าชมขบวนนะครับต่างๆนะครับ ออกสเต็ปเต็มที่เลยครับบรรดาผีตาโขน
ใช่แล้วค่ะหลังจากการแสดงด้านนี้แล้วเราจะมีขบวนนะคะทุกท่านค่ะที่เริ่มโดยขบวน
ครับผม
เป็นขบวนอะไรคะขบวนแรกของเรา
ขบวนเทิดพระเกียรติ
เป็นขบวนเทิดพระเกียรตินะคะทุกท่านค่ะก็จะได้เริ่มเคลื่อนขบวนมาแล้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงถนนนะคะเราอาจจะต้องขออนุญาตให้กับขบวนด้วยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
ครับ